แต่คุณแซนแล้วก็คุณจ๊อบนะครับคุณผู้ชม เอาไมค์ คนที่กำลังพนมมือและพูดคุยกับคุณแม่นะครับ คือคุณแตงโมนิดานะครับ ส่วนคนเสื้อเทาผู้ชายนี่ครับคุณโรเบิร์ตนะครับ ส่วนผู้หญิงข้างข้างคุณโรเบิร์ตก็คือ คุณกติกนะครับคุณผู้ชม
โอ้ไม่ได้ยินเลยอะ
ในเรื่องของเสียงอาจจะมีอาจจะค่อนข้างเบานะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างไมค์พอสมควรนะครับ
ตอนนี้นะคะเราไม่ได้ยินเลยนะคะว่าคุณแม่นะคะได้พูดอะไรบ้างนะคะ
ผู้ชายอีกคนไปไหนคุณจ๊อบกลับบ้านไปแล้วครับคุณผู้ชม คนเสื้อเทานี้ชื่อคุณโรเบิร์ตนะครับท่านผู้ชม คนที่กำลังถูกสังคมตามหาตัวนะครับคือใครนะครับ
ก็วันนี้อยากจะมา ไม่เคยนะครับที่ที่เจอกับทั้งโมนี้ นะ ที่ผมนะ คือ
คนเสื้อเทานี่คือคุณโรเบิร์ตนะครับ
เมื่อเช้าผมก็ อยู่กับอ อยู่กับแม่ในสายนั่นแหละครับ ผมก็ไปกรวดน้ำใหญ่ด้วยกัน ก็อธิษฐานให้แม่ นะท่านพญานาคราช ทำ บารมี และที่สื่อเสียสละ ก็จะไป ผมจะไป อย่างนี้ แล้วก็จะทำแบบนี้ ให้ให้หรือใดๆ ก็ เหมือนปอบอก ผม ขอดูแลคุณแม่ และสั่งบอกทุกคนเลย ที่แม่ที่ให้ ผม มีสิ่งใดที่
ค่อนข้างที่จะเบาครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ก็
ความเดือดร้อนทั้งหมด ผมขอ
คุณโรเบิร์ตนะครับกำลังขอโทษคุณแม่นะครับอาจจะเป็น
ขอเป็นลูกคุณแม่
ต้นเหตุในการที่ทำให้คุณแตงโมนิดาเสียชีวิต
ผมขอเป็นลูกคุณแม่สาว ผมจะดูแลคุณแม่ ผมจะดูแลคุณแม่ผมสัญญา ผมสัญญา
ในเบื้องต้นนะครับทางด้านของคุณโรเบิร์ตแล้วก็ทางไฮโซปอเนี่ยพูด
ค่ะเมื่อสักครู่
ในลักษณะเดียวกันนะครับว่าจะดูแลคุณแม่ให้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะก็เป็นทางด้านของคุณโรเบิร์ตค่ะก็ได้เข้ามากราบขอขมาคุณแม่นะคะ
ดูแลให้มากที่สุดที่แตงโมเคยดูแลมาครับคุณผู้ชม
แล้วก็ได้ขอฝากเนื้อฝากตัวขอเป็น
ต้องขออภัยนะครับที่เสียงอาจจะ อาจอาจจะไม่ได้ยินนะครับคุณผู้ชมระวังสายนะครับ
ลูกชายคุณแม่ค่ะ
โอ้มือถือ คนสุดท้ายเป็นคุณกระติกนะครับคุณผู้ชม คนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้อง
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่พีท
ในช่วงนี้คุณแม่มีการพูดกับคุณโรเบิร์ตโดยไม่ได้ใช้ไมค์นะครับคุณผู้ชม
พี่ปอเท่าไหร่คะ คะ อ๋อสามสิบแปด พี่ชายแตงโมค่ะ
ใครเอาประตูออกได้ไหม
โดยวันนี้นะครับคุณแม่ก็มาพร้อมกับทางด้านพี่ชายของคุณแตงโมนะครับคุณผู้ชม ก็ทาง
อ๋อ
ได้มีการ
เมื่อย
ขอโทษขอขมากับทางคุณแม่แล้วก็พี่ชายของคุณแตงโมนิดานะครับคุณผู้ชม
ประตูออกได้ไหม
คนที่นั่งเก้าอี้อยู่นะคะ ก็คือคุณแม่แล้วก็พี่ชายของคุณแตงโมค่ะ และนี่ค่ะ ก็คือกระติกนะคะ
ติดคุณผู้ชมกำลังขอโทษคุณแม่อยู่นะครับ
กระติกค่ะ
พูดใส่ไมค์นิดนึงครับ คนสุดท้ายเป็นคุณกระติกนะครับคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้คือคุณกระติกนะครับ
คุณแม่จะถามกติกเองค่ะ
อา
ครับ
แม่ขอถามนะคะ
แม่จะเป็นคนถามคุณกระติกเองนะครับคุณผู้ชม
คุณแม่คุณแม่ยัง คุณแม่ของน้องกติก คุณแม่ขอถามหน่อยว่า วันนี้วันที่สี่แล้ว หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ เพราะเหตุใด ติดมีปัญหาอะไรค่ะปิดบังอะไรไว้ ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหน
คำถามแรกที่คุณแม่ถามคุณกระติกนะครับว่าทำไมถึงไม่ติดต่อคุณแม่มาเลย
แล้วลูกก็รักคุณแม่เมื่อพ่อเขาไม่อยู่แล้วก็รักคุณแม่มาก
มีเรื่องปิดบังอะไรนะครับคุณผู้ชม
แล้วแล้วหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่ว่า
มีเรื่องอะไรทำไมไม่บอกคุณแม่นะครับเสียงอาจจะเบานะครับ
ลูกแม่ตกน้ำ หนูตอบ แม่ด้วยค่ะ จริงๆหนูตั้งสติไม่ได้ หนูเสียใจ หนูเสียใจจริงๆที่ไม่ได้โทรหาแม่แม่หนูยอมรับเลย หนูหนูสติแตกมากๆหนูหนูเสียใจ ตอนจากไปของโม
ไม่
ที่สี่เลยนะ อาการที่ป่วยไม่เกี่ยว
เปลี่ยนไมค์ได้
เกี่ยวกับคุณแม่ ตอน เห็นทำงาน ที่ทำที่ทำตรงนี้
มีไมค์ใหม่ไหมครับ
นะคะ แต่
ขอไมค์เปลี่ยนไมค์ได้ไหมครับ
ทำไมแล้วทำไมถึงที่พูดว่า
ขอดังกว่านี้นิดนึงนะครับ
ไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำน้ำ
เปลี่ยนไมค์ครับ
แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆเพราะณตอนนั้นหนูสติแตกแม่ หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไง
พี่
หนูเสียใจหนูยอมรับหนูยอมให้แม่ว่าหนู แต่หนูเสียใจจริงๆ
ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ว่า
อืม
พี่พิมพ์มา ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ลืม
กระติกยังไม่ไม่คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย
คุณแม่ถามว่า
อืม
จริงๆกระติกไม่ต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำ
ทำไมไม่เห็น กระติกร้องไห้ครับคุณผู้ชม
คนเราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบาย
อ่า
การแสดงออกต่างกันแม่
อืม โอเค
หนูอยู่คนเดียวอ่ะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้
จ้ะ
แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยหนูหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ
ได้เลย
นั่นคุณปอแม่ คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้ มันก็คงจะดีกว่านี้แหละแม่ แม่อยากเห็นหนูร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่ คุณแม่พูดว่า พูดตรงๆนะคะ ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าปิดบังคุณแม่ไว้
แม่ หนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่
เอาน้องโมไปทำอะไร
คุณแม่คุณแม่คุยกับตำรวจมาแล้วหนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว วัน ความจริงกระจ่างอะคุณแม่จะรู้เองวันนี้หนูตอบอะไรก็ไม่ได้หนูพูดได้แต่ว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่เลย
ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะได้ยินไม่ทั่วถึงนะครับ
หนูอยากให้โมตื่นมา แล้วก็มาอธิบายกับแม่
ในเบื้องต้นนะครับคุณแม่ได้มีการถามทางด้าน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้ว
นะครับว่า ทำไมไม่ติดต่อคุณแม่มาเลย
ทุกวันหนูนอนคิดถึงโมเฮ้ย
ปิดบังอะไร
ตื่นมาช่วยหน่อย
งั้นหนูอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันติดขัดตรงไหนทำไมไม่ติดต่อคุณแม่มาเลยตั้งแต่เกิดเรื่องครับ
หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมด
อ่า
ซื่อๆเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเองแล้วโมเขาเดินไป
อ่า
โดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้ทีเขาตกไปแล้วอันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความ ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือ คิดถึงเขาแบบในแง่ดีอะเฮ้ยไปนั่งเรือมีวิวสวยๆแต่มันเหตุเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหนูพูดก็เหมือนหนูแบบจะมานั่งอธิบายแก้ตัวแต่มันคือเรื่องจริงเรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่ มันไม่มีจริงกว่านี้อีกแล้วให้หนูเล่าเป็นพัน
ฮัลโหลพี่ ได้ยิน
มันก็คือเรื่องนี้
หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดการใช่ไหม
จ้ะ ๆ ๆ
คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราชื่อดังเขาดูแลกันยังไง
คุณแม่หนูอะ
คุณนั่งเล่นโทรศัพท์คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะ ปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหน หรือมีห้องน้ำในเรือก็มีนะคะ
แม่เขาไม่ได้บอกใคร คุณแม่เขาไม่ได้บอกใครเลย ตามตามการตามคำให้การตามคำให้การคือเขาไม่ได้บอกใครเลยทุกคนเป็นพยานให้ได้
คุณจำไม่ได้ที่คุณบอก
มีแซนคนเดียวที่รู้ เพราะว่าหนูก็ยืนใกล้ปอกับพี่เบิร์ด เขาไปตอนไหนเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยแม่ รู้อีกทีคือได้ยินเสียงข้างหลังตะโกนมาว่าเฮ้ยโมตกน้ำ หนูให้หนูอธิบายกี่ทีหนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนู
ตอนนี้ครับทางด้านของคุณกระติกกำลังอธิบายกับคุณแม่นะครับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอไม่รู้เรื่องนะครับเธออยู่ติดกับทาง
รู้แค่นี้จริงๆแม่ หนูรู้แค่นี้จริง
แล้วหนูทำอะไรอยู่ฮะ
คุณปอและคุณโรเบิร์ตนะครับขอแอดขออนุญาตป้าไปพลางๆแล้วกันนะครับเนื่องจากเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงครับ
ๆหนูดูวิวอ่ะแม่ คือ ในใจหนูนะหนูมีสองสองหมวกเนาะ หนึ่งคือหนูเป็นเพื่อนเขา สองคือผู้จัดการวันนั้นอ่ะเราไปเที่ยวกันเราไม่ได้ทำงานถ้าวันนั้นเป็นการทำงาน
โดยเธอบอกว่าก็เหตุการณ์เกิดแค่คุณแซนคนเดียวนะครับในช่วงเวลาที่คุณแตงโม
เราจะดูแลนักแสดง อย่างดีโอเคไปตรงไหนเอาอะไรคุยกับทีมงานแต่วันนั้นเราชวนกันไปเที่ยวไปถ่ายรูปหนูไปในฐานะเพื่อน
พลัดตกน้ำนะครับ ไม่จอฟางก็
อีแซนไม่อยู่อีแซนไม่อยู่
ถ้าหนูเป็นผู้จัดการวันนั้นมีงานแล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
ไม่รู้
โอเคหนูยอมรับนะ
เนี่ยไม่อยู่แล้ว
หนูทำงานตรงนั้นได้ไม่ดี แต่เราเป็นเพื่อนอ่ะหนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
เที่ยวของหนูอะค่ะ
ไปแล้วเนี่ย
สัก
ว่ายแล้วไปแล้ว
กี่นาทีของหนูต่างคนต่างทั้งนู่นทั้งนี้หนูว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหนูด้วยตอนนั้น
อืม แต่เดี๋ยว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 ดูก่อน แป๊บหนึ่งกล้องแก้ปัญหาไม่ช็อตก่อน
หนูพูดตรงหนูอยากให้แม่เข้าใจในในมุมหนูหนูจะโทษหนูยังไงก็ได้นะแต่ว่า
ตอนนี้นะครับทางด้านคุณกติกกำลังบอกให้คุณแม่เข้าใจในตัวเธอนะครับเพราะเธอไม่เห็น
หนูพูดเนี่ยอันเนี้ยคือจริงที่สุดแล้วหนูก็ไม่รู้จะถ้าหนูพูดเกินกว่านี้คือมันไม่จริงแล้วแม่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยเธออธิบายว่าเธออยู่กับทางด้านของคุณปอและคุณโรเบิร์ตนะครับส่วนคนที่อยู่กับคุณโมตอนเกิดเรื่องเนี่ย
หนูอยากให้แม่ให้โมไปเข้าหาแม่นะแล้วอธิบายเหตุการณ์นั้นอะ
คือคุณแซนคนเดียวครับ
ให้แม่ฟังด้วยตัวเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นหนูที่มานั่งอธิบายเองหนูพูดไปอะ หลายวันแล้วยังไม่โทรยังไม่กล้าใช่ค่ะ
สี่วันวันนี้วันที่สี่
ค่ะ
แล้วก็ หนีหน้าคุณแม่ด้วย วันที่ไปที่ นิตินิติเวช
ค่ะ
หนูก็ไป แต่คุณแม่ไม่เห็นแต่มีคนเห็นว่าหนูไป
ค่ะ
แต่แล้วเราก็อยู่กันใกล้กันแค่นั้นคุณแม่ไปดูศพน้อง
ก็ก็ ค่ะ
แต่หนูไม่เข้าไปดูศพน้อง
หนูไม่เข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้ว
ยังไม่ปิด
ปิดแล้วค่ะคุณแม่
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะคะ
หนูมีหนูมีพยานค่ะคุณแม่
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วตอนที่
หนูมีพยานนะแม่
พวกพรรคพวกเพื่อนๆเข้าไปดูเนี่ยเขาก็แห่กันเข้าไปดูทั้งหมด
แม่ให้หนูจำภาพโมแบบดีๆเถอะแม่นะ
เพื่อนหนูก็เข้าไปดู
หนูไม่ได้อยากเข้าไปนะแม่ให้โมมันไปจากหนูให้จำภาพดีๆอ่ะแม่
มันเป็นมันโอเคตรงนั้นที่คุณพูดนี่ก็ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกซึ่งความ
ค่ะ
แปลกประหลาด มหัศจรรย์สำหรับคุณแม่มาก กติกเป็นเป็นแม่อีสเตอร์คุณแม่ก็รักอีสเตอร์ลูกคุณน่ะ
ค่ะ
คุณแม่ซื้อเปียโน วันเกิดจำได้ไหมคุณแม่ซื้อเปียโนให้อีสเตอร์คุณแม่ซื้อให้นะ
ค่ะแม่
อ่าแล้วแล้วกติกเป็นอย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไง
แม่หนูเสียใจหนูเสียใจแม่
น้องโมน้องโมตกเรือ ช้าอีกสิบนาทีหนูโทรหรืออีกครึ่งชั่วโมงหนูโทรคุณแม่ก็จะจะให้อภัยนะแต่นี่สี่วัน เราถึงได้เจอกันแล้วคุณถึงได้คุยกับคุณแม่นี่คือสี่วันนะวันที่สี่ วันที่เจอศพน้องโม ก็ไม่เห็นคุณ เนี่ยจะให้คุณแม่คิดยังไง คุณมีอะไรปิดบังคุณแม่หรือเปล่า
หนูไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะแม่ไม่มีเลยสักนิดนึงนิดนึงก็ไม่มี อย่างที่หนูอธิบายแม่ไปเนี่ยคือ หนูยอมรับหนูยอมรับว่าอ่ะหนูช้าแล้วก็หนูก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หนูก็โดนสังคมลงโทษทุกวันเนี้ยเพราะว่า สิ่งที่หนูไม่กล้า ไม่กล้าที่จะโทร นึกไม่ทันช็อกตั้งสติไม่ได้
แต่หนูหนูไปที่ที่อู่เรือได้เนาะ น้องโมตกน้ำแล้วหนูไปที่อู่เรือที่ปอเขาได้ค่ะ
อย่างที่หนูบอกหนูหนูหนูคิดแต่การค้นหานะแม่
ทำไมอ่ะ รู้ไหมว่าพอหนูไปที่อู่เรือคุณแม่มาที่ที่ท่าน้ำรู้สิเพราะว่า
หนูไม่รู้หนูไม่รู้เลย หนูไม่รู้ค่ะแม่
มีเด็กๆของคุณน่ะ
ไม่รู้ค่ะ
มาเชิญคุณแม่ไปอีกท่าน้ำหนึ่ง
คุณแม่
แล้วบอกว่า
คุณแม่เราอะเถียงกันแบบเนี้ยมันไม่จบหรอกเพราะว่าแม่ไม่เชื่อหนู
มันต้องไม่ใช่เถียงคุณแม่ไม่ได้เถียงนะคะคุณคุณคุณแม่อยากจะเล่า
แม่ไม่ใช่แม่ไม่เชื่อหนูอะ
ความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัย นะคะแล้วหนูหนูหนูจะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสำนวนมีแล้ว ถูกไหมคะที่ตำรวจมีแล้วแต่คุณแม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่า
ค่ะ ค่ะ
คนคนนี้เหรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่ เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพ ลูกแม่ลงคือทำไมไม่ไม่ช่วยน้องโม
แม่หนูช่วยแม่ถามเพื่อนๆหนูช่วย
ช่วยด้วยวิธีไหนอะ
หนูโทรหาพี่โบไง
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม
เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีเราวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะเราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ
แม่
คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นน่ะแล้วคุณก็ขึ้นมา
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ
แม่หนูขอโทษหนูขอโทษ
คุณไม่ใช่ปล่อยให้น้องโมลงไปในน้ำถึงลึก
คุณแม่หนูหนูเสียใจนะที่หนู
ถึงก้นสุดเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาสิ้นชีวิตในปอดเนี่ยเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึงพื้นพื้นดินพื้นทรายเลยเขาสูด เขาพยายามตะเกียกตะกายนะ
ค่ะ
ต้องกราบเท้าเลย ต้องกราบเท้าเลย
ต้องบอก
ใช้ไมค์ได้ไหมคะ
พี่จะบอกให้นะพี่ไม่ได้พูดเลยนะพี่ฟังพวกเราพูดนะ พวกเราเสียใจนะเราเป็นเพื่อนใช่ไหม พี่เป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นพี่ชายพี่จะเสียใจมากกว่าพวกเราขนาดไหนเราลองคิดดูนะ คำเสียใจของพวกเราอ่ะมันเท่ากับคนในครอบครัวไหม นะครับ
ตอนนี้คุณกระติกเดินหนีเข้าไปข้างในแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิดนะคะพี่ปอ เป็นสิทธิ์คุณแม่นะอ่าแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือ คุณแม่ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่มาทำข่าวคุณแม่ตั้งแต่เริ่มที่คุณแม่มาโรงพักที่นี่ครั้งแรก แล้วก็สุภาพเรียบร้อยโทรไปหาคุณแม่ก็ทุกคนน่ารักหมดให้เกียรติคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ให้เกียรติพวกคุณทุกคนด้วย คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ข่าวที่เอาไปไปลงนี่ก็เร็วมากที่ตอนนี้เดี๋ยวข่าวออกแล้ว ออกทีวีแล้ว คือขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเผยแพร่สิ่งนี้ซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นความผิดแค่ไหนนะฮะแต่มันเป็นความผิดอยู่แล้วล่ะ เรายังไม่ทราบว่าแค่ไหนเราก็ต้องรอท่านตำรวจแล้วเราก็ต้องคุณแม่ก็ขอขอขอบคุณทุกท่านและที่สำคัญที่สุดคือขอขอบพระคุณท่านตำรวจ ที่สน.นนทบุรีนี้ทุกท่านเลยที่ให้การดูแลเอาใจใส่คุณแม่อย่างดีให้คำแนะนำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่ นิ่งๆได้อย่างนี้เพราะคุณคุณท่านตำรวจทั้งหลายได้เป็นคนแนะนำให้คุณแม่นิ่งๆ ปกติคุณแม่ไม่ได้เป็นคนนิ่งๆอย่างนี้ นะคะคุณแม่ขอบคุณท่านตำรวจทุกท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ณเวลานี้ค่ะคุณแม่ขออนุญาตถามคำถามหนึ่งนะคะณเวลานี้คุณแม่ต้องการที่จะดำเนินคดีกับบุคคลอื่นที่นอกจากสองคนคุณเบิร์ตกับคุณปอไหมคะ
จริงๆก็คุณแม่ไม่รู้จักเลยนะ สองคนก็ไม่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 รู้ ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก ก็เลยไม่ทราบว่า จะยังไง แต่แต่ คุณปอเนี่ยได้คุยกันหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
คุณปอเนี่ยได้พยายามแสดงแสดงความ ขอโทษเนี่ยหลายครั้งกับคุณแม่ประมาณสี่ห้าครั้งได้พยายามติดต่อ แต่คุณแม่ไม่รับสายเองทีนี้ตัดสินใจว่า เมื่อเช้านี้เก้าโมงเช้า เขาโทรมาคุณแม่ก็ยังไม่ได้รับ นี่คุณแม่ก็ตัดสินใจคือท่านตำรวจนายหนึ่ง ท่านรองข้างบน แนะนำคุณแม่เอง ว่า คุยกันไปเถอะ มันจะดีกว่าที่เราไม่คุยกัน นะจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอยู่ที่ใจเรา เขามันเขามีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเขาอยากขออภัยเนี่ยเราก็ ควรจะคุยกันควรจะให้อภัยเขา อยู่ที่ใจคุณแม่ เพราะฉะนั้นก็มีบางคนที่คุณแม่ให้อภัยและบางคนไม่ให้อภัย ส่วนอีกสองอีกสองท่านคุณแม่ไม่รู้จักค่ะเลยไม่เรื่องเรื่องรูปคดีเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเลย คุณแม่ตามเรื่องน้องโมอย่างเดียว วันนี้ก็ไปดูน้องมา
ค่ะ
ก็ เป็นภาพที่น่าสงสารมากน้องโมอ่ะสวยๆอ่ะ ลูกแม่มันไม่มันไม่ใช่ไม่สวยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว มันเปลี่ยนไปเยอะมาก คือทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เขาคงอีกนานค่ะ คงอีกนาน ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เปิดปากพูด
พี่ต่อยอยากพูดอะไรนิดนึงไหมคะ
ก็ขอบคุณทางตำรวจด้วยนะครับทุกท่านที่ช่วยนะครับแล้วก็ทางสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณปอคุณเบิร์ตนะครับแล้วก็คุณกติกใช่ไหมครับที่มาในวันนี้นะครับที่มาขอโทษคุณแม่นะครับ เอ่อ ผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับผมผมได้แต่ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวคุณปออยากจะชี้แจง
ตัวคุณปอมีอะไรจะพูด กับทางสื่อมวลชนไหมคะ
ประเด็นเรื่อง ลบภาพด้วยอะค่ะพี่ ขอขอไมค์ขอไมค์ค่ะพี่ตำรวจขอไมค์
ขอ ขอขอไมค์หน่อย
เมื่อสักครู่นี้คือสัญญาณสดๆนะครับในขณะที่ นายปอ นางสาวกระติกนะฮะได้ไปกราบไหว้คุณแม่เพื่อขออภัยขอขมา
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นครั้งแรกเลย ที่คุณแม่ได้มีโอกาสถามซึ่งซึ่งหน้า
ค่ะ
จากกระติก
ใช่
ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวเป็นเพื่อนสนิทของแตงโม
ค่ะ
แล้ว แตงโมนี่ก็รักกระติกมาก
ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณแม่คาใจเมื่อสักครู่คุณแม่ก็ได้ระบายออกมาว่า อยากจะเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้หรือ ที่ท่านผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ มีข้อมูลอีกหลายส่วนที่คุณแม่เนี่ยแย้มออกมาเมื่อสักครู่นี้มันอยู่ในสำนวนมันมีรายละเอียดนะฮะเพิ่มเติมนิดนึงที่ตำรวจแถลงวันนี้เนี่ย
ค่ะ
กับพิสูจน์หลักฐานที่บอกว่าเรือแล่นไปเนี่ย มันสอดคล้องกับคำให้การเพราะไปดูจาก จี พี เอส
อื
ตอนนี้ข้อมูลหลายอย่างถูกนำเข้ามาแล้วก็ค่อยๆถูกเอาใส่ในสำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ม ค่ะ
จี พี เอส
อืม
ที่จะบอกว่าเรือไปไหนบ้าง
ค่ะ
นะแล้วก็โทรศัพท์ของแต่ละคน นะว่าติดต่ออะไรกันยังไงบ้าง
ค่ะ
นะ อีกอันหนึ่งที่คนมีประสบการณ์ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาให้ข้อมูลเป็นแหล่งข่าวระดับสูงบอกว่า จริงๆเนี่ยถ้าทำได้จะกระจ่างขึ้นก็คือตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ค่ะ
ของคนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรหรือเปล่ามีงงมีงานมีอะไรพวกนี้นะ
อืม
มันจะได้ชัดเจน ว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่นัดกันแล้วก็มีความสุขกันไม่มีอะไรนะอันนี้จะได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเหตุที่ตกเนี่ย ตกเพราะอะไรตกเองไปปัสสาวะแล้วเสียจังหวะตกลงไป หรือมีคนอื่นทำให้ตกหรือเรือเนี่ยมีการเปลี่ยนทิศทางโดย ทำให้ตกลงไป
ค่ะ
นะฮะ ที่ตำรวจแถลงวันนี้เนี่ยมีการระบุด้วยนะครับว่า ดูจาก จี พี เอส และคำบอกเล่าเนี่ยนะ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุห่างสะพานพระรามเจ็ดมุ่งเมืองนนท์ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตร เรือมีความเร็วลดลง
ค่ะ
ลดลงทันที และมีการหมุนทิศ มีการหมุนทิศทางเปลี่ยน
เหมือนเราขับรถมาแล้วดริฟต์รถไง
เอออันนี้น่าสนใจว่า มันไม่สอดคล้องกับที่ให้การแล้วนะทีเนี้ย
ใช่
เพราะว่าเขาให้การบอกว่าเรือไปปกติช้าๆ
ค่ะ
แต่แตงโมเสียหลักเอง
ค่ะ
แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยเรืออยู่ๆลดความเร็วแล้วเปลี่ยนทิศทาง แล้วนั่นใช่จังหวะที่ตกหรือไม่เราไม่ทราบ
ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ตรงกับคนที่ตกปลาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
อ่าเนี่ยฮะส่วนที่เห็นอยู่สดๆนี่เอ๊ะเป็นใครฮะ เอ่อเดี๋ยวลองฟังนิดนึงนะฮะ ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยยังเป็นภาพสดอยู่ใช่ไหมฮะ
ผมไม่พร้อมที่จะมีประเด็นอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว
ปอ
นะพอแล้ว
ผมขอโทษพี่สื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ ผมขอให้จบการสัมภาษณ์เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
เดี๋ยวเราต้องเบรกก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวเก็บตกประเด็นที่เหลืออยู่แล้วก็ที่สำคัญประเด็นการเมืองวันนี้ ปูไม่อยู่ดูไบจริงหรือไม่ มัมข้าวผู้ลี้ภัยหนึ่งหนึ่งสองฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของคุณจรัญนะฮะ
ค่ะ